ฮัลโหลสวัสดีค่ะ สวัสดี FC ทุกทุกคนนะคะ วันนี้นะคะ เราจะมาอัปเดตนะคะ เรื่องวีซ่า Agriculture Visa นะคะวีซ่าทำงานฟาร์มนะคะเพื่อนเนาะ ว่าเรื่องราวไปถึงไหนแล้วนะคะเพื่อนเนาะ ช่วงนี้นะคะ ได้ข่าวว่าประเทศออสเตรเลียเลื่อนการเปิดขึ้นไปอีกแล้วนะคะเพื่อนเนาะก็เนื่องจากโควิด -19 นะคะเพื่อนเรื่องโรคระบาดนะคะเนาะเป็นอะไรที่ ค่อนข้างแย่นะคะเพื่อนก็ไม่โทษใครนะเพื่อนว่าทำไมรัฐบาลถึงจะต้อง เลื่อนไปเลื่อนมานะคะ เพราะว่าประเทศออสเตรเลียเขาค่อนข้างเข้มงวดนะคะ strict มากในเรื่องที่จะป้องกัน ในเรื่องโรคระบาดจากต่างประเทศที่จะนำเข้ามานะคะ และก็ Agriculture Visa นะคะสำหรับ Asian Country นะคะของกลุ่ม คนไทยเราก็อยู่ในกลุ่มของ เฟส2นะคะ ซึ่งจะเป็นเดือนเมษายนนะคะเพื่อนก็มีแน่นอนนะคะเพื่อนเพียงแต่ว่าตอนนี้เราก็ พัฒนาตัวเองไปก่อนนะคะเพื่อนในการ practice ภาษาอังกฤษนะคะเพื่อนเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะคะเพื่อน ในเรื่องภาษาอังกฤษคุณจะต้องเรียนรู้นะคะ ช่วงนี้มีเวลาว่างเราก็เรียนรู้ภาษาอังกฤษไปนะคะ ในการที่จะทำงานรอไปก่อนนะคะเพื่อน ความห่วงใยของ Lifestyle by Bai Buriram นะคะเนาะก็เอามาฝากนะคะเพื่อนเนาะ ในเรื่องงานต่างๆก็มีมากมายนะคะ ในงานและก็ฟาร์มต่างๆในประเทศออสเตรเลียช่วงนี้นะคะ เจอพายุเข้าทำลายมากมายนะคะ เพื่อนเกิดความเสียหายมากมายนะคะ ในรัฐควีนส์แลนด์ในขณะนี้นะคะ ในโซน แถวสตรอเบอรี่ฟาร์มโซนโน้นนะคะเพื่อนเนาะก็เกิดความเสียหายมากมายเหมือนกันนะคะ แต่ว่า ในด้านคนงานนะคะ ทางประเทศเราก็ต้องการ ประชากรที่จะเข้ามาทำงานเช่นเดียวกันนะคะเพื่อนเพราะฉะนั้นนะคะเพื่อนๆไม่ต้องตกอกตกใจนะคะว่า จะไม่เกิดวีซ่าตัวนี้เกิดขึ้นนะคะเพื่อนเพียงแต่ว่ามันยังไม่ถึงเวลานะคะ ได้ข่าวนะคะเมื่อวานพี่ใบคุยกับ คนพื้นที่คนหนึ่งนะคะเพื่อนถามเรื่อง วีซ่าท่องเที่ยวเมื่อไหร่จะเปิดนะคะเขาบอกว่าวันที่ 18 นะคะ วันที่ 18 เดือนนี้นะคะเพื่อนแต่ว่ารัฐบาลยังไม่ confirm นะเขาบอกว่าข่าวออกมานะว่าจะ เริ่มเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามานะคะ คือ tourist visa นะคะ ในการที่จะเข้าสู่ประเทศออสเตรเลียนะคะ แต่ว่าพี่ใบก็ยังไม่แน่ใจนะคะว่าจะเปิดให้นักท่องเที่ยวเข้ามาได้อย่างไรนะคะ ในเมื่อ เหตุการณ์เริ่มกลับมาเป็นแบบนี้อีกแล้วนะคะเพื่อนแต่ว่าวีซ่าตัวอื่นเขาก็จะให้เข้ามาอยู่นะคะเพื่อนเพียงแต่ว่านักท่องเที่ยวเขายังไม่ welcome นักท่องเที่ยวนะคะเพื่อนเพราะว่าไม่ใช่ว่าทำไมประเทศออสเตรเลียไม่ welcome นักท่องเที่ยวเพราะว่าในเรื่องโรคระบาดที่ จะต้อง save คนของพื้นที่นะคะขนาดคนในพื้นที่ นี่แท้ๆนะคะพอมีเกิดเหตุการณ์ถ้ารู้ว่าตรงไหนมีโรคระบาดเขาก็จะล็อกพื้นที่ตรงนั้นทันทีนะคะเพื่อไม่ให้ไปแพร่เชื้อใน ตามเมืองต่างๆนะคะเพื่อนเนาะนี่คือข้อดีของประเทศออสเตรเลียนะคะซึ่งเขาจะค่อนข้างเข้มงวดและก็ strict มากนะคะเพื่อน นี่เนาะพี่ใบก็ไม่มีอะไรมากนะคะก็แค่อยากจะมาอัปเดตในเรื่อง วีซ่าทำงานฟาร์มนะคะว่ายังจะเกิดขึ้นไหมนะคะเกิดขึ้นแน่นอนนะคะเพื่อนเนาะเพียงแต่ว่าเราต้องรอนะคะขอบคุณทุก love ทุกไลค์ทุกกำลังใจเลยนะคะเพื่อนๆและก็ ถ้าใครอยากจะ เสียค่าใช้จ่ายในการมาทำงานเอง ถูกๆนะคะเพื่อนๆคุณจะต้อง ลงทะเบียนเอาเอง ดำเนินการเอาเองนะเพื่อนนะคือในการหานายจ้างเอาเองนะคะ ในทางเว็บไซต์นะคะมีเป็น ที่เขาสมัคร คนงานนะคะเพื่อนคือคุณจะต้องแน่ใจว่าภาษาอังกฤษคุณได้นะคะ ทำรีซูเม่เองทำอะไรเองกรอกข้อมูลเองนะคะ กรอกใบสมัครเองนะคะเพื่อนก็เป็นอะไรข้อดีตรงนี้ถ้าคุณสามารถทำได้นะคะคุณก็จะประหยัดเงินนะคะเพื่อนเนาะ ขอบคุณทุกคนเลยนะคะเดี๋ยวถ้าเกิดมีอะไรดีๆเราจะมาอัปเดตนะคะเพื่อนตอนนี้ขณะนี้พี่ใบนั่งอยู่ในรถนะคะปิดประตูหมดนะคะร้อนมากนะคะเพราะว่าไม่ได้สตาร์ทรถนะคะ ขอบคุณเด้อเดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้านะคะเดี๋ยวจะมาอัปเดตสถานการณ์ให้ฟังนะคะว่าเป็นอย่างไรนะคะสวัสดีค่ะ